หน่วยความมั่นคงจังหวัดยะลาตั้งจุดตรวจเข้มหลังกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบสร้างสถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างต่อเนื่อง ตำรวจจังหวัดยะลาได้สั่งการให้เพิ่มความเข้มในการตรวจสอบยานพาหนะที่เข้ามายังตัวเมืองยะลาและตรวจสอบบุคคลแปลกหน้าต้องสงสัยด้วยการตรวจสอบบัตรประชาชนเพื่อค้นหาบุคคลตามหมายจับที่หลบหนีการจับกุมของเจ้าหน้าที่แอบแฝงเข้ามาก่อการร้าย ในตัวเมืองยะลาโดยกำชับให้เน้นในพื้นที่เขต safety zone เป็นกรณีพิเศษหลังจากมีการปล่อยข่าวว่าจะมีการปฏิบัติการตอบโต้เจ้าหน้าที่ด้วยการลอบวางระเบิดคาร์บอมในเขต safety zone และย่านชุมชนไทยพุทธเจ้าหน้าที่เชื่อว่าการสร้างสถานการณ์ความวุ่นวายในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้มาอย่างต่อเนื่องทั้งการลอบวางระเบิดเจ้าหน้าที่ทหารลอบยิงจุดตรวจของตำรวจลอบวางเพลิงโรงเรียนและปั๊มน้ำมันหลังจากกองกำลังสามฝ่ายเปิดให้ใช้ยุทธการปิดล้อมตรวจค้นตามแผนยุทธการตันหยงเปาที่บ้านตันหยงเปาตำบลท่ากำชำอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีจนสามารถจับกุมแกนนำคนสำคัญและยึดสารตั้งต้นประกอบระเบิดได้จำนวนมากเมื่อวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาจึงทำให้กลุ่มผู้ก่อความไม่สงบออกปฏิบัติการตอบโต้โดยไม่เกรงกลัวต่อการปฏิบัติการเชิงรุกของเจ้าหน้าที่ค่ะ